มันเจ็บท้องอ่ะซี่โครงข้างขวาเนี่ยมันเหนื่อยเหนื่อยมากเลยว่าจะขุดหลุมปลูกต้นไม้สักต้นนี่ไม่เสร็จแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องกินข้าวก็ไม่ค่อยได้มีแต่ง่วงอยากนอนท้อกลัวตายเนาะเป็นโรคตับตายเนาะกลัวว่ามันจะตับแข็ง แม่ชื่อแม่ทองใบเขตมงคลชื่อเล่นว่าตอนแม่อายุ53ปีแม่มีอาชีพทำนากับเกษตรกรตอนนั้นป่วยเป็นไขมันพอกตับระยะ3เป็นประมาณอยู่2เดือนค่าตับแม่สูง64ตับทำงานหนักไขมันพอกตับตาเหลืองเยี่ยวเหลืองกินข้าวไม่ได้เลยแล้วก็อ้วกแล้วก็ง่วงนอนอย่างเดียวแล้วมันก็จุกเจ็บท้องตรงเนี้ยใต้ซี่โครงข้างขวานี่นะขุดหลุมไม่ได้เลยไม่เสร็จหลุมนึงจะปลูกมะละกอเนี่ยขุดไม่ได้เลยแม่ก็ได้ยามากินกินอยู่เป็นเกือบเดือนนะลูกไปโรงพยาบาลเนาะบอกว่าไปกินยาอะไรมาเนี่ยตับเสียหมดเลยมีด่างทำไมมันจะด่างลายอีกตับพังหมดเลยหมอว่าอ๋อกลัวตายเนาะ เจอในโทรศัพท์เขารีวิวว่าไอ้เบต้าเลสรักษาพอกตับแม่ก็กดนะว่าตรงนี้มันเป็นช่วงตรงนี้มันเป็นตับแม่ก็เลยสั่งมากินเบต้าเลสกิน 3-4 กล่องก็ดีขึ้นพอหลังแม่กินเสร็จแล้วแม่ไปตรวจค่าตับลดลงกินแล้วมันกินข้าวได้จากที่เราคิดมากๆอ่ะพอกินลงไปมันดีขึ้นเราก็สังเกตอาการเราไม่เหนื่อยเดี๋ยวนี้แม่ไปเก็บเห็ดทุกวันเนี่ยไปได้2รอบเลยนะไม่ใช่รอบเดียวนะรอบบ่ายไปอีกเก็บเห็ดได้เนี่ยสวนแม่ปลูกผักด้านหลังบ้านก็มีแม่ก็ไปหาหมอหมอบอกว่าไม่มีนะตับไม่มีตับดีปอดดีไม่ด่างไม่ลายหมอบอก เขาบอกว่าถ้าเป็นแล้วให้ซื้อมากินเพราะว่ามันดีแม่กินแล้วมันดีแม่กินเองเขาไม่ได้จ้างดีจริงๆแม่กินดูมันดีแม่ดีขึ้นด้วยเบต้าลีฟโปรพลัสดีจริงแม่กินแล้วหายทำมาหากินได้ปกติ